สวัสดีค่ะ พบกันกับรายการช่อง YouTube นะคะ B-MED Channel ค่ะ วันนี้ B-MED Shop สาขาสุราษฎร์ธานีจะมาคุยกันในเรื่องวิธีการอ่านค่าของเครื่องชั่งน้ำยาล้างไตนะคะ อันที่หนึ่งก็คือมารู้ส่วนประกอบ ห้า ส่วนของเครื่องชั่งก่อนนะคะ จุดที่หนึ่งคือห่วงสำหรับแขวนค่ะ จุดที่สองคือตัวปุ่มสำหรับ ให้ระยะของน้ำหนักที่เราจะอ่านค่านะคะ ส่วนที่สามคือตัวสเกลที่บอก ขนาดในขณะที่เราเอาน้ำยาชั่งลงนะคะ ส่วนที่สี่ก็คือตัวห้อยสำหรับให้ ตัวถุงน้ำยาที่เราใช้แขวนลงไปค่ะ ส่วนที่ห้าก็คือตัวสปริงด้านในของตัวเครื่องนะคะ ทั้งหมดมีห้าส่วนค่ะ ส่วนของสเกลตัวนี้รับน้ำหนักได้ ห้า กิโลกรัม หรือว่า ห้า ลิตรนะคะ ใน หนึ่ง ขีดหมายถึงการอ่านค่าได้ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ ทุกๆช่วงของ หนึ่ง ลิตร หรือ หนึ่ง กิโลก็จะอ่านค่าได้ละเอียดค่ะ คุณสมบัติของเครื่องชั่งสปริงแขวนถุงน้ำยาล้างไตนี้เหมาะที่จะใช้คู่กันกับเสาชนิดที่เป็นเสาแขวนนะคะ หรือเสาน้ำเกลือแบบมีล้อทั่วๆไป ตรงนี้สามารถติดต่อได้ที่ร้าน B-MED Shop ทุกสาขานะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและ ให้การสนับสนุนช่อง YouTube B-MED Channel และ B-MED Shop ทุกสาขาทั่วประเทศขอบคุณค่ะ
สมใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน